อ้าวเราไม่ยุลาไปไหนเห็นเสื้ออยู่โต๊ะอันหนึ่ง
ของใบเตย
จ้ะ เหรอ
หลบสิหนูต้องเดินถอยหลังออกไป
น้องนายมาเร็ว น้องนายถือป้าย
เดี๋ยวจะเปิดดูให้
ตอนที่พี่หมอเขาให้ของขวัญอัดวิดีโอให้หน่อย
ได้
นายถือก้อน
ไป
ถือดีๆนะอย่าให้คว่ำนะ
เอานางกิ๊กทิ้งตัวนี้ทำไมเนี่ยเขาจะได้นะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อธิษฐานก่อนไหม อธิษฐานก่อนไหม
พี่หมวยอ่านข้อความด้วยนะคะ
บนหน้าเค้กค่ะ อะไรนะอ๋อ HBD ความสุขจากการเป็นผู้ให้สุขภาพแข็งแรงนะคะรักฟ้าค่ะ
เรื่อง แข่งสวย
Happy birthday to you.
เอาให้นายอวยพรให้ พี่หญิงก่อน วันนี้วันเกิดพี่หญิงด้วย
ขอเลย
มีความสุข แข็งแรงเลย
ขอบคุณครับ
เอาอวยพรให้ป๊าป๊าด้วย
เอาต้นนี่อวยพรให้ป๊า
เดี๋ยวมีความสุข
สลับกัน
พี่สอนรามมายืนตรงนี้อวยพรให้หญิงด้วย
วันนี้ไม่มีผู้ใหญ่อยู่เลย ออกไปพบลูกค้ากันหมด ก็ เป็นตัวแทน <laughs> อวยพรให้ผู้บริหารผู้ก่อตั้งโอวาทนะคะคุณสุชาติแล้วก็ อีกคนหนึ่งก็คือน้องหญิง ซึ่ง อะไรนะก็คือว่ามีความสำคัญกับโอวาททั้งสองคนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีคนนี้ก็จะไม่มีคนจ่ายเงิน <laughs> พวกเราก็จะไม่ได้เงินเดือนกัน ก็ ขออวยพรให้ ผู้ใหญ่ก่อนแล้วกันเนาะ ก็ คำอวยพรอยู่ในนี้ค่ะ เปิดอ่านเอง
ให้เปิดเลยเปิดรู้ว่า
เปิดเลย
เดี๋ยวให้นายอ่านให้ฟัง
ไม่ ป้าเปิดก่อนป้าเปิดก่อน
Happy Birthday to ป๋าสุชาติ จริงๆเกิดวันไหนก็ไม่สำคัญ แค่เราเกิดมาคู่กันแค่นั้นก็พอ ขอให้ป๋ามีความสุขสุขภาพแข็งแรง เพื่อทำงานช่วยเหลือสังคมต่อไป รัก ครอบครัวและเผื่อแผ่ให้คนรอบข้างไปตลอดนะจ๊ะ
อันนี้
แต่ของหญิงมา
สุชาติมอบให้หญิงไหม
ได้
อวยพรด้วยอวยพรให้น้องหญิง
ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็นะครับมีครอบครัวที่สุขสันต์ตลอดไปขอบคุณครับ เรามานายมาถ่ายรูปกัน
เร็ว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 ถ่ายรูป
ต้องนั่งหน้านั่งหน้า
เดี๋ยวให้เจ๊ร้องเพลงไว้ก่อน
ปอดจะหลบแล้วแล้วเมื่อกี้ไอ้นี่มันหายไปไหนแล้ว
อย่ามาอย่ามาหาลูก
มาพอดีคนใหญ่คนโต
มาแล้ว
เสื้ออยู่ที่โต๊ะ
เจ๊ร้องเพลงหน่อย
มีคนนั่งข้างหน้าด้วยไหมมันไม่พอ
Happy Birthday กรุณาเรียงตัวอักษรหน่อย Happy Birthday อ่ะ Happy Birthday
พี่เหลือ
Happy Happy Bird อ่ะ bird ไหนไหนอ่ะ ตอบแบบว่า
เจ้าของวันเกิดถือเค้กไหม
ไหน
เจ้าของวันเกิดถือเค้กไหม
ก็ต้องยกสูงสูง
นะคุณย่าถือเค้กไหมเจ้าของวันเกิด
DAY
นี่ bird อยู่ข้างหลัง day อยู่ข้างล่างตกลงเอายังไง
ไหนอ่ะก็เบิร์ดมาแล้วแม่
Bird bird bird
มันต้องเรียงตัวหนังสือใหม่
ไม่ได้
B R
B พี่แชมป์ลงไปหน่อย
พี่นายถือพี่นายกลาง
ตัวจีก่อน
กลางไว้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 ในนั้น
B R I T เนี่ย2 53 ยก A K D Y Happy Happy เอา Happy Birthday Birthday เอาระดับทาง
เขาจะได้ถ่ายรูปง่าย
เอาข้างหลังถอยไปหลัง
ไม่แล้วข้างหลังถอยก่อนที่ร้านหน่อย
เอาระดับข้าง 5 3 5 3 3โอเคครบโอเคนะโอเคครบหนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
ยิ้มหน่อย
หนึ่งสองสาม
ไปด้วยด้วยดิ
เอามาหนึ่งสองสามอีกลูกนะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อวยพรวันเกิด
อ๋อ อ่ะ พี่สอนรามก็ถ่ายไหมอ่ะหนึ่ง
อวยพรพ่อแล้วค่ะ
ปิดไลฟ์แล้วก็ได้ โอเคหนูปิดไลฟ์แล้ว
กอดแน่นไป
หนูปิดไลฟ์แล้วนะคะ
พี่ต่อแล้วทำอะไรแตก
ห้ามานะคะห้ามานะคะวันนี้ห้าแตกนะคะห้าแตกห้าแตกแล้วพี่พัดบอกว่าไม่วันเกิด
อวยพรหรือยัง ไม่ มันแตกเลยดังๆ ไปใหม่ดังๆ
เอาใหม่
หนึ่งสองสาม เอาเลยจะฟังพี่จอดแล้ว
โอ้ขอให้เจ้านายแข็งแรง ขอบคุณครับขอบคุณครับ